สวัสดีครับ ผมสิทธิพงษ์คำแก้วนะครับ ผมเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการตัวถังและสีโตโยต้าเจริญนะครับผมวันนี้ก็คือจะมาเชิญชวนนะครับ ผมลูกค้าโตโยต้านะครับที่ใช้โตโยต้าอยู่ หรือจะเป็นรถต่างแบรนด์ต่างยี่ห้อนะครับสำหรับวันนี้ครับทางผมจะมานำเสนอเรื่องของคูปองขัดสีนะครับ คูปองขัดสีในส่วนนี้นะครับผมเพียงแค่ลูกค้านะครับผมนำรถเข้ามาแจ้งเคลมที่ฝ่ายบริการตัวถังและสีนะครับ แล้วก็โชว์ตารางกรมธรรม์นะครับ ผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม กรมธรรม์ประกันภัย นะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแจ้งเคลมนะครับ แจ้งซ่อมนะครับ จะเป็นรอยเบียดรอยชนรอยข่วนนะครับ ผมในส่วนนี้ก็คือทางศูนย์ตัวถังและสีเรานะครับ จะออกคูปองนะครับ ขัดเคลือบสีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้กับลูกค้านะครับ หนึ่งใบนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแจ้งเคลมนะครับ ที่ศูนย์บริการฝ่ายตัวถังและสีนะครับสำหรับนะครับลูกค้านะครับท่านใดที่สงสัยนะครับว่าคูปองในส่วนนี้ก็คือมีค่าใช้จ่ายไหมนะครับสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนนี้ก็คือลูกค้าจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับในการขัดเคลือบสีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไงเชิญชวนลูกค้านะครับ ผมเข้ามาขัดเคลือบสีนะครับ แล้วก็ฝาก นะครับประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้านะครับ ที่จะเข้ามาแจ้งเคลมหรือว่ามีรถญาติพี่น้องนะครับ แนะนำเข้ามานะครับ ศูนย์บริการตัวถังและสีของเราก็คือเป็นศูนย์มาตรฐานนะครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมครับต้องขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ